จ้ะ
แล้วบัดที่นี่ก็บอกปู่เพิ่นก็ดันให้แต่บ่แม่นของเจ้าของ
อืม
แต่ปู่เพิ่นดันให้
อืม เพิ่นดันให้
ก็ได้หกโตค่ะ ได้ได้ตัวอย่าง
แต่ละพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสุกูสุกคนเด้อ
จ้า
เอาแต่ใส่แม่
หมองเก่ามุกดาหารบ้านโคกคงเปื่อยจ้า
ฮะ มุกดาหาร
มากับเข็มตอนนั้นเด้อ
ฮะจำได้อยู่จำหน้านี่จำหน้าได้
มารอบสอง
อืมอืม
จำหน้ามันไผแน่เบิงคุณแม่ก็มาบ่แต่ว่านี่ก็มา
อันนี้มารอบ รอบแรก
จ้า อืม
อืมคุณแม่มารอบเรียกอันนี้มาหลายรอบแล้วนี่
สองอันนี้นะ
จ้า
หนูจำได้มาหรออันคุณพี่เด้
รอบสอง
นี่ก็รอบสองเนาะก็จะมานี่นี่แม่นบ่
เป็นโชเฟอร์พามาค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวสิมีอีกมีอีกหลายรอบอยู่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็แม่น
จ้ารอบสามจ้า
รอบสาม ต่อไปก็สิรอบสี่รอบห้า
จ้ามีตลอดค่ะ
แม่นเนาะ
ตลอดแล้วเก่ง
อีแม่รอบใด
รอบแรก
รอบรอบแรก
บ่ไหวบ่ไหว
ไว้ ไว้
นั่นจะได้บานนี่
ไว้บ่บอก
อันนี้รอบใดอันนี้
ฟัง รอบแรกจ้า
มาไปจะได้รอบแรก
จ้าประทับใจจ้า
มาหอดประทับใจเลยเห็นบ่
ค่ะค่ะ
อันนี้ลูกข้างหลานนี่
จ้าลูกสาวค่ะ
ลูกสาวคนสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณป้าสิคะ
สวัสดีค่ะลูก โอ้คือสวยแต่ลูกสาวล่ะ
อืม ฝากบอกปูเลยเด้อขอรถที่มีไอ้งามๆบรรทุกคนได้หลายๆในเขาห่อนกัน เย็นแต่คนเย็นแต่โชเฟอร์กับคนข้าง
ผู้ใดเป็นโชเฟอร์ป้าดหน้าตาบ่คือโชเฟอร์เลย
ๆ
นึกว่าคุณหญิงคุณนายคือนางแบบว่า
ไปสาธุมันบ่คือดอก
เอาเนาะก็สะดวกราศีอันมีโชคอีก
สาธุ
สาธุ
เอาก็เป็นไปได้ราศีราศีแล้วจับแหม่
ปู่เพิ่นตามให้เนาะ ขออหย่างเพิ่นก็ให้ขอเรื่องอื่นนอกจากว่า
อย่ามีรถคันใหม่ไง ยังอย่าได้รถคันใหม่ให้เพิ่นนะเดี๋ยวนี้
บ่ได้ว่าขอเรื่องเลขอย่างเดียวเด้ขอปู่เอ้ยให้มาฮอดเด้ออหยังหยังจะขอจังซั่นก็ได้เพิ่นก็ให้หมด
เจ้ามาขอปู
ก็อยู่บ้านก็ส่งจิตขอเพิ่นอุ้ยขอมือที่มาน่ะขอตั้งหลายอย่างขอให้มาฮอดมาถึกเด้อขออย่าให้น้ำมันหมดเด้อน้ำมันเหลือน้อยเดียวหนึงไปให้มันถึกเด้อปู่ดึงไปให้มันฮอดเด้อ
ขอจักเทือแล้ว อื มคือบ่เติมเต็มถังมา
ก็ตอนแรกคิดว่าแถวเออ
มันบ่ไกล
ไอ้ทางสายไอ้ไอ้ไอ้ซีเลนน่ะคิดว่ามีปั๊มมันบ่มี
อ๋อ นึกว่าสิมีปั๊มอยู่ข้างทาง
ค่ะ ค่ะมันบ่มี
เงินเต็มกระเป๋าแต่ว่าปั๊มบ่มี
ค่ะ <laughs> ไอ้ปูละดึงไว้เด้อปูเขาซอยหลาย
เนาะ เฮาบ่แม่นเฮาก็กังวลเลยเนาะคันผู้ขับรถนี่คือคันโอ้ยบ่มีปั๊มบ่มีปั๊มสินะ
ค่ะแมน มัน เอ่อ
ก็สิประมาณนี้ ปู่ให้จักงวดแล้ว
ปูปูน่าสิสามงวด แต่บ่แม่นเลขเพิ่นบ่แม่นเลขอาจารย์ แต่ว่าบอกเพิ่นว่า ปู่ถ้าตัวใดที่หนูซื้อ มันบ่ถูกมันบ่เข้าก็ให้ปู่ดันไปให้มันถูกเด้อให้ปู่ซอยเด้ออยากได้เงินไปเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ก็บอกเพิ่น
อืม อืม
แต่ว่าต้องมีจิตศรัทธาเพิ่นเคารพเพิ่นอีหลีบ่แม่นว่าหวังแค่อยากได้ค่ะ เพราะว่าบางคนนี่อุ๊ยคือจังมันมีคนหนึ่งแต่ว่าบ่เอ่ยดอก อันนี้คือบ่ได้นินทาเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
ค่ะ ส่วนเพิ่นมา กะแต่ว่าคนนั้นเขาบ่ได้เล่นโทรศัพท์แต่ว่าเอาให้เบิ่งเพราะว่าติดตามอาจารย์แล้วก็เอาให้เบิ่งแต่ที่นี่เขาบอกว่าโอ๊ย
ค่ะ
มันเข้าอยู่บ่มันเข้าซุงวดอยู่บ่เอ้า
เราอย่าคือดึก
เลขใดมันสิเข้าซุงวด
ว่า
เพิ่นมาเจอคนนี้คนนี้เขาบอกว่าเขาก็เว้าให้ฟังอีกคนหนึ่งเพิ่นเขาก็เว้าให้ฟังอีกอยากมามาแล้วบัดนี้นี่บ่ได้รอบนี้ก็บ่มานำค่ะ
ค่ะ อืม
มาไม่มาต้อง
ก็
ถูกไม่ถูกเราต้องมาใช่ไหม
แม่นค่ะ
ถูกไม่ถูกก็มา
บ่อยู่อยู่เฮือน
ว่าจะเอาข้าวมาให้ต้องเอามา
เฮาอยู่เฮือนบ่ได้อยู่อยู่นี่บ่ได้อยู่ไกลเพิ่นแต่ว่าจิตเฮาศรัทธาเพิ่นเฮานบมือขอเพิ่นเอ้าอันนี้คือบ่ได้อวดบ่ได้อิหยังข่อยข่อยอยากมื้อใดข่อยซื้อเลขถ้าข่อยอยากมีเงินอยากมีโชคมื้อนั้น
ค่ะ เจ้าซื้อเลขหยังเนี่ย
ซื้อลาวส่วนมากมันมีลาวไทยไทยสิบ่ได้
ลาวน้อย
น้อยบ่ค่อยได้บ่ค่อย
อ๋อ
ลาวบ่บ่มีไผเล่น
ซื้อ อืม
เจ้าเฮ็ด
ค่ะบ่มีคนขาย
น้อยก็บ่มีน้อยบ่มีคนขาย
เจ้าลาวบ่เจ้า
ลาวลาวค่ะ
หนึ่งสองสาม
คือ ก็คือเป็นคนเอออยากมีโชคก็ขอเพิ่นค่ะ
จ้า
อืม
ปู่อยากมีโชคตัวนี้อยากมีโชคกับลาวค่ะอยากมีโชคกับข้าวลาวปู่ซอยในเด้อ
จ้า ค่ะ อืม
หนูซื้อตัวนี้หนูหนูเอาตัวนี้หนูมักตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้าตัวนี้ของหนูมันบ่ตรงกับของเพิ่นก็ให้ปู่ดันให้เด้อหนูอยากได้เงินไปเฮ็ดนั่นนั่นนี่ค่ะ
อืม มีแนวสิเฮ็ดสิใส่อยู่เด้อปู่
รอบ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่นก็ให้
อื
ก็เชื่อว่าเป็นของเพิ่นให้เพราะว่าบางเทื่อคือจัง
ม เพราะว่าเฮาบอกเฮาขอบเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้
ค่ะ ค่ะ
อืม
บอกเพิ่นว่าปู่อยากได้เงินเด้อปู่คือจังมาเทื่อแรกปู่ขอเงินแหน่อยากไปชมบารมีปู่ฮอดหม่อง
อืม
ขอค่าน้ำมันแหน่เออเพิ่นก็
ได้เบิ่งแต่โทรศัพท์อยากเดินทางมาฮอดมาถึงอยากมาไหว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเพิ่นนี่แหละเนาะ
แม่นค่ะ
มาหาอาจารย์พร้อม
อาจารย์ค่ะ
อืมบัดนี้นะก็ถูกนี่ถูกจักตัวถูกหลายปานใด
โอ้ยซื้อบ่หลายซื้อเทื่อละยี่สิบสามสิบจังซั่นล่ะอย่างหลายก็คือจังเมื่อกี้อู้ย
อืม อืม เป็นหยัง
ผิดหวังแฮง
คิดน้องใดล่ะ
เพราะว่าฝันไอ้ที่ว่ามารอบนั้นล่ะกลับไปแล้วเพราะเลยที่นี่ตอนงวดที่มื้อที่กลับไปบ่ถูก
ค่ะ ค่ะ เลขหยัง
เลขเล่าล่ะเมื่อกี้ของอาจารย์ที่เขาหาเก้าน่ะเขาเขาหาน้อยแม่นบ่
ค่ะ จ้ะ แมน
ทั้งนี้ฝันฝันว่าได้ไอ้มีแบ่งใหญ่มีเด็กน้อยตัวน้อยๆเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ใส่กางเกงขาสั้นมาแล้วบัดทีนี้ก็เลยไปจกเอาเงินในกระเป๋ากางเกงเขา
ค่ะ ค่ะ
เขามันออกมาแบ่งห้าสิบรุ่นเก่าอ่ะแบ่งบักใหญ่นึงแล้วก็เหรียญหาตาคุดสองเหรียญโอ้ยสองห้าห้าสองห้าห้าห้าเก้าเก้าห้านี่บ่แม่นเพราะว่ามันห้าสิบแบ่งห้าสิบแล้วก็เป็นแบ่งเก่ารัชกาลที่เก้าก็ต้องเป็นห้าเก้า
อืม ค่ะ ค่ะ
จัดเลยค่ะจัดหนักเลย
อืม
มาถึงสินาทีอาจารย์โพสต์จี๊ดฮานอยแตกหาเก้าอู้ยปวดหัวเลยมันไปฮานอยแม่
โอ้เนาะ
แต่บ่ได้เล่นฮานอย
เจ้าพอบ่ได้เอาห้าน้อย
บ่ที่อยู่บ้านบ่มีไผเล่นฮานอยกันืจ้ะเขาเล่นลาวเขาไทยอู้ปวดหัวอย่างแฮงเลยพอเห็นของอาจารย์โพสต์ก็คิดว่า
อ ม เสียดาย
จ้ะก็เลยแต่ว่าบ่ยกเลิกก็คิดว่ามันสิเข้า
แต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็สิตามตั้งแต่น้อยลาวเขาสิตามไปเลยเนาะเป็นชุดเป็นชุดเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
อยู่บ้านบ่มีไผบ่มี
ก็สิประมาณนี้
บ่มีไผเล่นน้อยกันแต่อยู่บ้านเขาเล่นหกโตคือเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ อื
เขาเล่นหกตัวมือมือว่านเนาะ
อืม
ที่มันออกไอ้ของลาวเนาะทางบ้านเล่นหกตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่นี่เขาสิเอาในเว็บแม่นบ่ในเว็บมันสิเป็นฟรีแม่นบ่จ้ะ
อืม จ้ะ จ้ะ
แล้วบัดทีนี้ก็บอกปู่เพิ่นก็ดันให้แต่บ่แม่นของเจ้าของ
อืม
แต่ปู่เพิ่นดันให้
อืม เพิ่นดันให้
ก็ได้หกตัวค่ะ ได้ได้ตัวหน้า
ได้หกตัว
ได้ตัวหน้าของหกตัว
อืม
ค่ะ บ่แม่นของเจ้าของ แต่ว่าคิดว่าปู่ดันให้
อืม
เพราะว่ามันมีคนที่ว่าเขาเอาโชคมาให้
อืม
เขาเอาของเขาแต่ว่าบังเอิญ
อืม
ก็เลยบังเอิญก็เลยได้นำเขา ก็เลยตอนแรกก็บ่รู้ดอกพอเบิ่งอ้าวเขาได้โชคนี่หว่าอู้บอกยายบอกอุ้ยยายหลานได้โชค
ถือว่ามีโชค ได้หลายปานใดงวดนั้น
บ่หลายดอกเอ้ยปัดผู้แมวนั่นล่ะ
อืม
โอ้ยยายหลานได้โชคบัดนี้เบิ่งอ้าวมันสองเทื่อนี่หว่าก็เลยเจ้าของก็เลยได้ก็เลยถือว่าปู่เพิ่นดันให้
จ้ะ อ่าได้หน่อยได้หลายบ่ว่ากันให้ได้ไว้ก่อนพี่น้อง
ค่ะ บ่ว่า
เพราะว่าถือว่าเพิ่นให้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แม่นถือว่าเพิ่นให้ก็อยู่มันอยู่
ขอให้ให้ อย่าให้อึดให้อยาก
ค่ะ มันอยู่ที่บุญของเฮา
โพลิเท
ค่ะ
นำค่ะ
มาหาปูนะเนาะ
จ้าแม่
บ่มันอยู่ที่บุญที่เฮาสร้างนำ
ค่ะ
แม่นว่ามีที่ก็มีมาเลย
ถ้าเฮาเฮ็ดบุญหลายก็ได้หลายแต่ว่า
อืม
อืม
ข่อยอะข่อยถือว่าข่อยได้บุญ
ค่อยไม่สบาย
แต่ว่ามันเพิ่นก็
ค่อยบุญโห งานนี้ก็ยัง
คือว่าล่ะ
มื้อ
มึง
มันก็ได้เรื่อย
นี้เอาหยังมาไหว้ปู่แหน่อะ
ไม่แนวอนาจุ่มนี้ล่ะ
อันใด
ๆมะพร้าวมะพร้าว
ข้าว
ข้าวเออ
มา
อันนี้บ่
มาจ้า
ข้าวเหนียวดำ
ตอนนี้ดำกับสองสองกล่องบอก
มักพร้าว
ข้าวข้าวเหนียวดำนะให้อาจารย์ติ๊บนึง
อ๋อบักพร้าวข้าวเหนียวดำโอ้ข้าวเหนียวที่อาจารย์พายอยู่น่ะบ่
ค่ะ
จ้า
ข้าวเหนียวดำหนึ่ง
ให้ให้อาจารย์
อ๋อ
แล้ว
ติ๊บนึงแล้วให้ปู่ดำปู่องค์ดำ
เป็นข้าวสารพ่อ
ติ๊บนึง
ค่ะ
ข้าวสารเป็นของเพิ่นนี่ แต่มะพร้าวนะคือไปเอามามื้อเช้านี้หมากกับของหมู่หมู่บอกว่า
อืม อืม
เอาหมากไปนำมันตอนแรกไปเอามะพร้าวเขาเขา
ค่ะ โอ้ถูกต้องได้แม่บ่ค่อยมีไผเอามากระโดดได้
มันบ่
อืม
หมาก
อืม
เพราะว่าแม่เอามาถือ
อืม
ตอนแรกหามะพร้าว
ทั้ง
อุดม
เขา
มากทั้งผู้
สมบูรณ์ ทั้งหมาก
ทั้ง
ขาดแกง
ทั้งภู
มากทั้งผู้เท่าขาดลื่น
คูน ขาดแต่คุณ
ลื่นแกงพูน
ลืมแกงคูน
แกงคู่นี่ก็สิเอามาอยู่หักลืม
มันลื่น
ลืม
มันลื่น
เดี๋ยวเธอหนาก่อนปูฝากไว้ก่อนนะคะปู
ติดหนี้ปู่แล้วแกง
ทีนี้ผู้แล้ว
บ่เป็นหยัง
คู่
อย่างละมาอีกไม่ใช่มาอีก
ถ้าปูถ้าปูให้ถ้าปูให้ก็เดี๋ยวสิเอามาให้เอามาให้เป็นท่อนใหญ่ๆเลย
เพิ่น เพิ่นยานบ่มาเพิ่นหลดว่าให้ลืม
แม่นใหญ่คิดว่าจังได
<laughs> เนาะอีแม่
เอาหมดทุกอย่าง
<laughs>
รอบก่อนเอากล้วยก็เอาอหย่างนั้นมาให้เพิ่น
ลืมแต่ ลืมแต่อันนั้นนี่
อ่ะสรุปงวดนี้
ค่ะ
สิถามรัฐบาลไทยมีไผมักตัวใดเด้
บ่ฮู้รัฐบาลไทยบ่บ่มั่นใจรัฐบาล
รัฐบาลไทย
อืม
ไทยน่ะ
บ่
มันมีค่อยซื้อ
ดวงบ่ค่อยเข้ากับรัฐบาลไทย
ซื้อได้ ซื้อแต่ลาว
ดวงบ่เข้า
ค่ะ
ส่วนมากแต่
จุด
ลาว
แต่คิดว่าถ้าปู่ถ้าปู่เพิ่นเมตตาเพิ่นก็ให้
จุดธูปได้ ได้ตรงกับอาจารย์อยู่จ้ะ
อ๋อผู้จุดธูปมาทางนี้
ได้เก้าหนึ่งเก้าจ้ะ
เจ้าจุดธูป
จ้ะจุดธูปมื้อนี้ล่ะค่ะ
ขอ องค์ใดจ้ะองค์
ลูกปูนี่ล่ะค่ะค่ะ
นี่บ่ปู่อนันตะ
จ้ะ
ได้
เก้าหนึ่งเก้าค่ะ
โอ้ผู้ใดเป็นผู้จุดผู้นี้คือผู้นี้
แม่ค่ะ แม่ค่ะ
โอ้คุณแม่เป็นคนจุดคุณแม่นี่เคยดวงดีบ่
แม่เป็นคนจุดค่ะ ก็ถือเรื่อยอยู่แต่บ่หลายค่ะ
อืมถึกนี่คือถึกแบบใดคะถึกจากฝันหรือจากเลขที่เจ้าของมัก
นี่ละ จากเลขปูก็ได้ค่ะ
อืม
เก้าหนึ่งงวดน่ะก็ได้
บ่
เป็น
อยู่
โอ้แสดงว่าได้หลายงวดแล้วตัวนี้
มัน
ก็ได้งวดหนึ่งก็เพิ่งมาเห็นเพิ่น
อืม อืม
ก็เลยได้ตำนั่นล่ะ
มื้อ
อืม
ก็เบิ่งอันจากอันโทรศัพท์นี่เห็นตลอดอยู่ก็ว่าอยากมาอยู่
จาก จากคลิปเฮานี่แหละเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอบนี้ปู่สิให้หลาย
ฝันว่าฝันบ่งวดนี้
บูชาเพิ่นไปแล้ว
งวดนี้ตอนที่มานี่ฝันว่าอืม
ฝันว่าจังได
ไปไปสอนแมงนางง่ำนะ
แมงละง่ำเป็นยังไง
แมงนางง่ำ
นิ้วโอ้เหนียวโอ้เอาว่าจากแมงละงำภาษา
อยู่ใน จ้านั่นแหละภาษาไทยเออ
เรียกแมงระงำ
ไทย
ก็สอนน้อยนึงเก็บเอาแล้วบ่หมดจ้าเถื่อ
คอยแล้วก็ ค่ะ
เก็บใส่อัน ถุงเจ้าของเก็บจังไดก็บ่หมดเก็บจังไดก็บ่หมด
อืม
หันไปอีกหมองนึงไปเห็นอันปลาคอเพิ่นบ่อนอยู่ใช่ป่ะตัวบ่ใหญ่เอาบ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ ค่ะ
ก็สิเอาอยู่ก็เอาสวิงไปครอบเอา
ค่ะ
ในใจคือว่าโอ๊ยบ่ได้ดอกสิหลุดคักๆเพราะว่าบ่สอนทางใต้มันเนาะ
แล้วจะได้บัตร แล้วจะได้บัตรนี่
บัดงุ้มบัดงุ้มบัดได้
แน่นึกว่าบ่ได้ผัดได้
ได้ค่ะว่าแม่นสิบ่ได้บ่ได้หลุดคักๆ
คือปูมีปูก็น่ามันคนหนึ่ง
เอาแสดงว่าเจ้าก็สิถือเลขกันตัวสนะ
ว่ะ ค่ะสาธุมื้อนี้ล่ะค่ะก่อนมาก็ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
เนาะแม่เนาะ หาที่ถือเลขแล้วแบบนี้เนาะ
เอ้ยมื้อนี้บูชาของ
จ้า
ฮะ
ไปแล้วเดี๋ยว
บูชาของ
วันนี้บูชา
ปู่ก็ให้
ด้วย
อะไร
โชค
ค่ะ
คะ
ค่ะ
บูชาด้วยค่ะ
นี่มีอะไรบ้าง
นี่ของเขามีอะไรนะอันนี้ของเรา
อ่าถ้าท่านไหนที่อยากจะ ร่วมบูชา อันนี้ของใคร
อันนี้อันนี้ของงวดที่แล้วเข็มงวดที่แล้วค่ะอันนี้ของเขาอันนั้นของ
นี่ อ๋อห้าหนึ่งหนึ่งว่ะ อ๋
อืมอืม
เขา
อ
บูชาของด้วย
อันนี้เอาเขี้ยวปูไปแล้ว
อันนี้เคี่ยวปูได้ของดีของปู่ไป
ค่ะ เพิ่นก็ให้ธูปไปนำ
ให้ธูปไปจุดที่บ้านแตกสามตัว
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะ
สาธุ
สติกเกอร์ด้วยค่ะค่ะ
คะแถมฟรีเนาะ อันนี้ก็ปูเวศ
เอาขึ้นได้วะ ไม่อยากได้อันนี้เมีย
ไปขอเพิ่นก็ได้เขาบูชา
บอกอยากติดรถเมีย
จ้าเพิ่น เพิ่นเอาให้
อืมนะคะ
ค่ะ
เพราะอะไรบ่แม่นเพิ่นปิดหรอ
อันนี้อะไร
อันนี้ของ
ส่วนตัว
สติกเกอร์
<laughs> จ้า
เออ
อาสรุปแล้วเป็นฟันดีเนาะ
เอาไปติดรถมอเตอร์ไซค์อ้าย
ค่ะค่ะว่าฝัน
มาด้วยกันหลาย
เฮา
ดี
คน ฮะ
เอาไปขอเพิ่นมาบ่แม่น
เอาไปติดมอเตอร์ไซค์อ้ายเฮาแม่
ขอนะนะ
เพิ่นปิดหรอ
ว่าอ้ายรถล้มสิบ่เป็นหยัง
นี่นะไปขอถามถามเพิ่นเบิ่งก่อนว่าเพิ่นมีบ่
ว่าฝันดีแล้วสิมาน่ะฝันจังซั่นล่ะ
เนาะ เอ้า ถ้าไปเบิ่งธูปในอยู่ไสธูปเจ้าจุดไว้ไหม
แม่นอันรุดระบอก
ฮะ พี่น้อง
แม่นล้นระบอก
จุดได้เลขธูปของอาจารย์นะคะท่านผู้ชม ฮะ
เห็นของงู
เก้าหนึ่งเก้านี่ค่ะ
ไหน
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะตัวนี้ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เจ้าคือแน่นอนแท้มีเก้าสองตัว
จ้า
เอาเก้าหนึ่งเก้าพร้อมได้นี่ แม่นบ่
ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ค่ะเก้าหนึ่งเก้า
เอา เออนี่นะเห็นอยู่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
จ้า
อันนี้จะเป็นเก้าหนึ่งเก้านะคะเนาะ
ค่ะตัวนั้นล่ะค่ะ
เดี๋ยวถ่ายดูไปก่อน นี่นะคะท่านผู้ชมจุด ฝันถือว่าฝันดีแม่นบ่
ค่ะ
ฝันได้เห็นอันแมงละง่ำ
ไปสอนแม่งนางงาม
แม่นบ่ ไปสอน
สอนได้น้อยหนึ่งเก็บเก็บได้บักหลายเก็บบ่หมดจักเทื่อ แล้วก็เห็นปลาปลาคอแบบได้
เก้าหนึ่งเก้านะคะ ฮะ เห็นตะคอพร้อม
ค่ะที่ว่าอั่นเอาสวิงไปงุ่มเอานะว่าสิหลุด
อืม
โอ๊ย บ่ได้คักๆว่ะ
เพราะว่าเอาสวิงงุ่มแล้วคิดว่ามันบ่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะในใจว่าบ่ได้คักๆแต่บัด
แต่ว่า
บัดจับขึ้นมาบัดได้
ได้จักตัวปลาคอ
แต่ตัวหนึ่งก็เห็นตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งนั่นล่ะค่ะ
อ๋อ ปลาคอได้ตัวหนึ่งแต่ว่าแมงละง่ำนี่ได้หลาย
ค่ะ หลายแม่นางงามหลายเก็บบ่หมดจักเทื่อ
อ๋อ แสดงว่าเจ้าชิมีโชคแล้วเอ่ย
สาธุจ้ะ
สาธุถ้าตีเป็นตัวเลขของพี่ที่จุดนี่ มันจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าใช่ไหม
ค่ะ
เก้าหนึ่งก็ได้เก้าสองก็ได้
เก้า ค่ะเก้าเก้าก็ได้
แม่นบ่ เก้าเก้าก็ได้
ค่ะ
หกหกก็ได้หันอยากตี
จ้ะ อย่าให้กลับเถาะ
หัวลงมาเนาะ
<laughs> อย่าให้กลับหัวเถาะมาตรงๆโลด
เอาตรงๆเด้อปูเนาะ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางนะคะเว้าสู่
ค่ะค่ะค่ะ
เอฟ ซี ฟังนะคะท่านผู้ชม อ่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ